أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
โอเค السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. สลามและสวัสดีไปยังนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะครับ วันนี้เรามีใบงานที่จะต้องส่งคลิปวิดีโอการอ่านตัวพยัญชนะภาษาอาหรับจาก อา ถึง ยา นักเรียนทุกคนได้มีโอกาสดูแล้วใช่ไหมครับ ที่คุณครูให้นักเรียนฟังการอ่านที่ครูอ่านเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่ได้มีโอกาสดู สามารถดูใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ บางนักเรียนดีมากเลยครับ มีแล้วนักเรียนที่ส่งมาให้ครูฟังล่วงหน้าแล้ว เก่งมากเลยครับ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูฝากใบงานชิ้นนี้ให้กับนักเรียนที่ขยันและเก่งทุกคนของครูเลยนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูจะต้องลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.